คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาโรงเรียนไทยให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย วันวานสู่วันว่างเกษียณสุขเกษมสาร ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอโพไซ มีผู้เกษียณอายุราชการจำนวน สิบเอ็ด ท่าน คือ หนึ่ง ท่านผู้อำนวยการสมพงษ์สัมมาปราบ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำกลาง สอง ท่านผู้อำนวยการไพบูลย์พิลาสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนกระทอด สาม คุณครูเข็มทองจันทมาศ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านสำโรง สี่ คุณครูวีรพันธ์จันปุ่ม ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านคำกลาง ห้า คุณครูออนอนงขันทอง ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลโพไซ หก นางสาววนิดาใจมานะ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านดอนเย็นใต้ เจ็ด คุณครูสุวิสาใจแน่น ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านคำกลาง แปด คุณครูบุญสมชัยบุญญา ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านดอนเย็นใต้ เก้า คุณครูวสันต์วงกันหา ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลโพไซ สิบ คุณครูศิริบูลพลหาร ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านโศกชัน และ สิบเอ็ด คุณครูคำกองพาเลิศ พนักงานราชการโรงเรียนบ้านสารพี โดยมีประวัติและผลงานพอสังเขปดังนี้ หนึ่ง นายสมพงษ์สัมมาปราบ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำกลาง ท่านผู้อำนวยการสมพงษ์สัมมาปราบ เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้า ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ณ โรงเรียนบ้านบัวเจริญ สปอเดชอุดม ตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง วันที่ ห้า เมษายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นครูโรงเรียนบ้านซำงู สปอเดชอุดม ตำแหน่งครูสองระดับสอง วันที่ สี่ กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นครูโรงเรียนบ้านกระแอกน้อย สปอสำโรง ตำแหน่งครูสองระดับสาม วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นครูตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านกระแอกน้อย วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นครูโรงเรียนบ้านกระแอกน้อย ตำแหน่งครูสองระดับห้า วันที่ เก้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นครูใหญ่โรงเรียนบ้านสมดี สปอตระการพืชผล ตำแหน่งครูใหญ่ระดับห้า วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พศ สองพันห ห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นครูใหญ่โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ สปอสำโรง ตำแหน่งครูใหญ่ระดับ ห้า วันที่ ยี่สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ระดับ หก วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านหนองเทา ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ระดับ เจ็ด วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเทา ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกก่อง วันที่ สาม พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำกลางจนถึงปัจจุบัน คติประจำใจในการปฏิบัติงาน สร้างสรรค์งานครู เชิดชูความยุติธรรม ความภาคภูมิใจในการปฏิบัติงาน เป็นครูผู้สอนดีเด่น ครูภาษาไทยดีเด่น ระดับจังหวัด เป็นผู้แทนครูในคณะกรรมการการประถมศึกษาอำเภอ ขณะดำรงตำแหน่งครูผู้สอน เป็นผู้บริหารดีเด่น เป็นประธานกลุ่มประธานเครือข่ายสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เป็นผู้บริหารสถานศึกษาที่นักเรียนมีผลงานชนะเลิศงานศิลปหัตถกรรมในระดับภูมิภาคและระดับชาติ ปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะกรรมการการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ กตตล หลายอำเภอ สอง นายไพบูลย์พิลาสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนกระทอด ท่านผู้อำนวยการไพบูลย์พิลาสุข เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้า ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ด หมู่ ห้า บ้านโพนแพง ตำบลพระลาน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี การศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับอนุปริญญา พมช วิชาเอกวาดเขียน สำนักงานทดสอบทางการศึกษา เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการทำงาน เริ่มบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านนาทราย วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนบ้านนาทราย วันที่ สามสิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตำแหน่งครูคศสอง โรงเรียนบ้านนาทราย วันที่ หนึ่ง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนกระทอด รวมอายุราชการ สิบสอง ปี คติประจำใจในการปฏิบัติงาน ชีวิตต้องสู้ ท้อได้ แต่ถอยไม่ได้ ความภาคภูมิใจในการปฏิบัติงาน คือได้ส่งลูกศิษย์ให้ถึงฝั่งฝัน สาม นายเข็มทองจันทมาศ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านสำโรง คุณครูเข็มทองจันทมาศเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้า การศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนบ้านกองโพน อำเภอเขมราช สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด โรงเรียนบ้านไร่ อำเภอศรีเมืองใหม่ สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โรงเรียนบ้านเอือดใหญ่พิทยา อำเภอศรีเมืองใหม่ สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงห้า โรงเรียนเบญจมมหาราช อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คบ วิทยาลัยครูอุบลราชธานี ประวัติการทำงาน เริ่มบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านสร้างแก้ว สปอ บ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสำโรง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสอง ความภาคภูมิใจในการปฏิบัติงาน คือเป็นครูผู้สอนดีเด่นของสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอโพไซ ภูมิใจที่มีส่วนร่วมส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนให้เป็นคนดีของชุมชน และภาคภูมิใจที่ได้รับราชการจนเกษียณอายุราชการ สี่ นายวีรพันธ์จันปุ่ม ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านคำกลาง ประวัติการทำงาน คุณครูวีรพันธ์จันปุ่ม เริ่มรับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ณ โรงเรียนบ้านตาเครือ สปอ กันทลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ในตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง ปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ย้ายมาโรงเรียนบ้านน้ำคำพิทยา สปอ ตระการพืชผล สปจ อุบลราชธานี ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ย้ายมาโรงเรียนบ้านคำกลาง สปอ โพไซ ตำแหน่งอาจารย์สองระดับเจ็ด และได้เลื่อนตำแหน่งเป็นครูชำนาญการพิเศษ เมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน คติประจำใจในการปฏิบัติงาน คือใช้หลักพรหมวิหารสี่ในการปฏิบัติงาน ความภาคภูมิใจในการปฏิบัติงาน เป็นครูผู้สอนดีเด่นของสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอโพไซ มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นครู และส่งเสริมลูกๆนักเรียนให้เป็นคนดีของชุมชน และภูมิใจที่ได้รับราชการจนเกษียณอายุราชการ ห้า นางออนอนงขันทอง ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลโพไซ คุณครูออนอนงขันทอง เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยห้า ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ หก หมู่ที่ เจ็ด ตำบลม่วงใหญ่ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี ด้านครอบครัว สมรสกับนายไพยนต์ขันทอง มีบุตรธิดาสองคน การศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเอกภาษาไทย วิทยาลัยครูบุรีรัมย์ ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านตาจวน ตำบลสำโรงพันธ์ อำเภอไพบึง จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนอนุบาลโพไซ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ คติประจำใจในการปฏิบัติงานคือ ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ มีคุณธรรม รู้จักให้และแบ่งปันและอยู่อย่างพอเพียง ความภาคภูมิใจในการปฏิบัติงาน เป็นครูผู้สอนดีเด่นของสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอโพไซ มีความภาคภูมิใจที่ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนเป็นคนดีของสังคม และภาคภูมิใจที่ได้รับราชการจนเกษียณอายุราชการ หก นางสาววนิดาใจมานะ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านดอนเย็นใต้ คุณครูวนิดาใจมานะ เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยห้า ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ สิบห้า หมู่ สิบสาม บ้านอำนวยผล ตำบลโพไซ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี การศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาโรงเรียนบ้านโพไซ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนโพไซพิทยาคาร สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนมัธยมตระการพืชผล อำเภอตระการพืชผล สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาการชั้นสูง มหาวิทยาลัยครูนครปฐม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยครูอุบลราชธานี ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ณ โรงเรียนบ้านดอนเย็นใต้ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นอาจารย์สองระดับหก วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นครูคศสอง วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ วันที่ เก้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษจนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ ยี่สิบหก ปี คติประจำใจในการปฏิบัติงานคือ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ความภาคภูมิใจในการปฏิบัติงาน ปี สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับรางวัลครูดีที่หนูรัก จากท่านเลขาคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้รับรางวัลครูดีเด่น ระดับจังหวัด ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้รับรางวัลครูคุณภาพจากหนังสือพิมพ์แกนกลาง ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับคัดเลือกเป็นครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับคัดเลือกเป็นครูดีในดวงใจ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งครูแสนดี ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับโล่เกียรติคุณ ครูชุมชนคนสร้างชาติ ตามรอยเจ้าฟ้าผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน จากท่านหญิง ประภาพันธ์พานุพันธ์ กรโกศยกาศ ผู้มีคุณาประกรณ์ทางการศึกษาของชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เจ็ด นางสุวิสาใจแน่น ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านคำกลาง คุณครูสุวิสาใจแน่น เกิดเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยห้า ภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านเลขที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด หมู่ที่หก ตำบลอ้อมน้อย อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หมู่ที่สาม ตำบลสารภี อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี ด้านครอบครัวสมรสกับนายคำไฝใจแน่น ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเลาะ มีบุตรธิดาสองคน การศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงเจ็ด จากโรงเรียนวัดอ้อมน้อย สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงห้า จากโรงเรียนกระทุ่มแบน วิเศษสมุทรคุณ สำเร็จการศึกษาระดับปกสสูง จากวิทยาลัยพละศึกษาสมุทรสาคร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ วิทยาเขตบางแสน ประวัติการทำงาน เริ่มบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านคำกลาง และได้เลื่อนตำแหน่งในวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษจนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี ห้า เดือน คติประจำใจในการปฏิบัติงาน การกระทำสำคัญกว่าคำพูด ความภาคภูมิใจในการปฏิบัติงาน มีความภาคภูมิใจที่ตัวเองได้มีโอกาสรับใช้ราชการ กับความตั้งใจตามปณิธาน มีความภูมิใจกับความสำเร็จในการฝึกสอนนักกีฬาวอลเลย์บอลชายอายุไม่เกิน สิบสาม ปี ชนะเลิศในระดับเขตพื้นที่การศึกษา มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นแม่พิมพ์ของชาติ มีความภาคภูมิใจที่เห็นความสำเร็จของศิษย์ และมีความภาคภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่แม่ครูอย่างสมบูรณ์แบบ แปด นางบุญสมชัยบุญญา ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านดอนเย็นใต้ คุณครูบุญสมชัยบุญญา เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้า การศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาถึงชั้นมัธยมศึกษาโรงเรียนวัดหนองแขม เขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร สำเร็จการศึกษาปกสสูง วิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดสมุทรสาคร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ วิทยาเขตพละศึกษา กรุงเทพมหานคร วิชาเอกพละศึกษา วิชาโทเทคโนโลยีทางการศึกษา เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการครู เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ณ โรงเรียนบ้านห้วยยาง สปอเขมราช สปจอุบลราชธานี ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สิบหก ปี และย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ครูโรงเรียนบ้านดอนเย็นใต้ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปัจจุบัน ระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่ง ยี่สิบเอ็ด ปี ปัจจุบันเป็นครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านดอนเย็นใต้ รวมระยะเวลาในการรับราชการ สามสิบเจ็ด ปี ห้า เดือน หนึ่ง วัน คติประจำใจในการปฏิบัติงาน ต้องรักษาสัจจะตนเองและจริงใจในหน้าที่ที่รับผิดชอบ ทำทุกอย่างที่ทำได้ ทำไม่ได้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผู้ทำได้ ขอเพียงไม่ขัดระเบียบและผิดศีลธรรม ความภาคภูมิใจในการปฏิบัติงาน คือเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองและลูกศิษย์ตลอดชีวิตราชการ เป็นครูผู้สอนและผู้สร้าง ได้รับมอบหมายหน้าที่ครูผู้สอนในระดับชั้นสูงสุดของโรงเรียนมาโดยตลอด ในหลายวิชายกเว้นวิชาภาษาต่างประเทศ ทำหน้าที่พิเศษนอกจากการสอนคือ เป็นครูวิชาการของโรงเรียน ตั้งแต่บรรจุเป็นครูจนถึงเกษียณอายุราชการ ได้บริจาคทุนทรัพย์และระดมทุนจากกรุงเทพมหานคร สร้างห้องสมุดโรงเรียนบ้านห้วยยาง ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ได้จัดทำผ้าป่าสามัคคีจากกรุงเทพมหานคร และชุมชนในการต่อเติมห้องเรียน โรงเรียนบ้านดอนเย็นใต้ ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้บริจาคทุนทรัพย์และระดมทุนสร้างป้ายชื่อโรงเรียนบ้านดอนเย็นใต้ ในโอกาสเกษียณอายุราชการ เก้า คุณครูวสันต์วงกันหา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลโพไซ คุณครูวสันต์วงกันหา เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้า ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยสิบเอ็ด หมู่ สิบสาม บ้านอำนวยผล ตำบลโพไซ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี ด้านครอบครัว สมรสกับนางเขียนพรวงกันหา อาชีพรับราชการครู มีบุตรธิดาสามคน การศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนบ้านโพไซ สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่เจ็ด จากโรงเรียนเขมราช สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม จากโรงเรียนโพไซพิทยาคาร สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ประวัติการทำงาน บรรจุครั้งแรกเป็นนักเรียนทุนของกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง ณ โรงเรียนบ้านโพไซ ปัจจุบันเป็นครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลโพไซ รวมอายุราชการ สี่สิบสอง ปี คติประจำใจในการปฏิบัติงาน ทุกสุขอยู่ที่ใจ ความภาคภูมิใจในการปฏิบัติงาน เป็นครูผู้เสียสละ มีความอดทน มุ่งมั่น ทุ่มเทในการปฏิบัติหน้าที่ และปฏิบัติตนอยู่ในหลักศีลธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ แสวงหาความรู้และพัฒนาตนเองตลอดเวลา โดยเน้นเจตนาที่จะให้ผู้ร่วมงาน ผู้เรียนประสบความสำเร็จ จนถึงจุดมุ่งหมายในชีวิต สิบ นางศิริบูลพลหาร ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านโศกชัน คุณครูศิริบูลพลหาร เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยห้า ปัจจุบันอยู่บ้านโศกชัน ตำบลสารภี อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี ด้านครอบครัว สมรสกับนายนิมิตพลหาร อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงตะหวัง มีบุตรธิดาสามคน การศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงเจ็ด จากโรงเรียนบ้านโพไซ สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมศหนึ่งถึงสาม จากโรงเรียนโพไซพิทยาคาร รุ่นที่สอง สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมศสี่ถึงห้า โรงเรียนนารีนุกูล จังหวัดอุบลราชธานี สำเร็จการศึกษาระดับปกสสูง วิทยาลัยครูนครปฐม จังหวัดนครปฐม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ประวัติการทำงาน เริ่มบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ณ โรงเรียนบ้านวังกระแส อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม วันที่ หนึ่ง มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ย้ายมาโรงเรียนบ้านหินห่อม อำเภอโพไซ และได้ย้ายมาโรงเรียนบ้านโศกชัน เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม พศ สองพันห้า ร้อยสามสิบสาม จนถึงปัจจุบัน ความภาคภูมิใจในการปฏิบัติงาน เป็นครูผู้ฝึกซ้อมกิจกรรมสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสารพันยะของสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับรางวัลชนะเลิศในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภาคสิบ เป็นครูผู้ฝึกซ้อมกิจกรรมสวดมนต์แปลบาลีไทย บาลีอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่นจากสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอโพไซ สิบเอ็ด นางคำกองพาเลิศ พนักงานราชการโรงเรียนบ้านสารพี คุณครูคำกองพาเลิศ เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยห้า ปัจจุบันอยู่บ้านสารพี ตำบลสารพี อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี ด้านครอบครัว สมรสกับนายสถิตพาเลิศ มีบุตรธิดาสองคน การศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านสารพี สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาตอนต้น โรงเรียนโพไซพิทยาคาร สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนมัธยมตระการพืชผล สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาลัยครูเพชรบุรี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเอกภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ประวัติการทำงาน เริ่มเข้าทำงานเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในตำแหน่งครูอัตราจ้างโรงเรียนบ้านสารพี วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้บรรจุในตำแหน่งพนักงานราชการโรงเรียนบ้านสารพี จนถึงปัจจุบัน คติประจำใจในการปฏิบัติงาน ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ความภาคภูมิใจในการปฏิบัติงาน คือมีรายได้ที่มั่นคง ตลอดระยะเวลาในการรับราชการของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้ง สิบเอ็ด ท่าน ที่ได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างอุตสาหะ เสียสละ และอุทิศตนโดยมุ่งหวังให้องค์กร และศิษย์ให้เป็นที่ยอมรับของสังคม จึงทำให้ผู้เกษียณอายุราชการทุกท่านเป็นที่รักใคร่ของชุมชน เพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชาทุกคน อาทิตย์เคลื่อนเลื่อนลอยคอยให้ค่ำ เปรียบเหมือนคำว่าเกษียณเวียนมาถึง เมื่อผลงานผ่านพ้นไปให้คำหนึ่ง ความลึกซึ้งจึงอาวรณ์ก่อนอำลา เคยเคียงคู่เพื่อนร่วมงานเหมือนบ้านใหญ่ เมื่อจากไปให้คิดถึงคะนึงหา ตลอดปีตลอดไปไม่โรยรา ดังบุปผาชูช่อสู่กองาม ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตึงตราบนิรันดร